สวัสดีครับ ท่านกำลังรับชม รับฟัง เฮียจังพาสยอง โรงยิม หากใครๆที่เคยผ่านการเรียน ระดับมัธยมหรือมหาวิทยาลัย ก็ต้องเคยใช้เพื่อเล่นกีฬาหรือไปเข้าห้องน้ำ แต่บางโรงยิมอาจมีห้องน้ำแยกออกมาจากตัวอาคาร อันนี้ไม่ขอเอ่ยชื่อสถาบันนะ ไม่รู้ว่าจะกลัวเสียชื่อเสียงอะไรนักหนา เพราะกูก็เบื่อคนทักท้วงมาห้ามไม่ให้เอ่ยชื่อ ทั้งที่จริงมึงก็ไม่เคยมาช่วยกูทำรายการหรือช่วยกูคิดเรื่องที่จะเล่า คงเป็นเพราะเห็นว่ารายการกู มันไม่มีอะไรไม่ได้อะไร ก็ดี เพราะกูทำมาคนเดียวตั้งแต่คลิปแรกอยู่แล้ว อ่ะบ่นซะยืดยาวเลย เคยเจอไหมครับเพื่อนๆ คนแบบประเภท กูดูมึงทำอย่างเดียว แต่ถ้าไม่ถูกใจ กูก็จะติงจะติ ไม่ดีตรงไหน ไม่ดีตรงนั้น ไม่ดีตรงนี้ แล้วมึงไม่มาทำเองล่ะ อีกเดี๋ยวจะยืดยาวไปกว่านี้ เอาเป็นว่าสถาบัน สถานที่สาธารณะไหนๆ มันก็มีวิญญาณทั้งนั้น ดีไม่ดีเราอาจเดินชน หรือเดินสวนกันแบบไม่ได้ตั้งตัวซะด้วยซ้ำ อันนี้ผู้เล่ายืนยันนะ ว่าตัวเองไม่ใช่คนเห็นผี เพราะก็ไม่ได้บ่อยอะไรมากมาย หรือไปไหนมาไหนเห็นผีตลอดเหมือนเจนยานทิพย์แบบนั้นผู้เล่าคงอยู่โรงพยาบาลบ้าไปนานแล้ว
Okay.
แต่ผู้เล่ามีข้อดีอยู่นิดนึง คือเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ หรือเห็นแล้วก็ไม่ได้กลัวอะไรจนเกินเหตุ จนจับใคร่หัวโกน
Okay.
แต่เฉยๆซะมากกว่า แต่ส่วนใหญ่จิตเป็นนายทุกที กายเป็นบ่าว สั่งโกยเถอะโยมตลอด เรื่องนี้เฮียจะไม่ยุ่ง พี่รหัส ผมไม่เอ่ยชื่อนะ วิทยาลัยที่ผู้เล่าเรียนมาก็ไม่ได้ดังอะไรนักหนา ผมเพิ่งเรียนจบม.6 ก็มาต่อที่วิทยาลัยแห่งนี้ เพื่อคว้าปริญญาด้วยความหวังว่าจะทำให้ชีวิตผู้เล่า ดีไปกว่านั่งทำงานในโรงงาน แต่สุดท้ายก็ไม่พ้น ผู้เล่าคิดเอาเองนะ ทั้งประเทศเราไม่มีมหาลัยไหนเลย ที่สอนให้ผู้เล่าเรียนออกมาเป็นนายของตัวเอง จบมาเป็นขี้ข้า คนมีเงินเจ้าสัวนักธุรกิจต่างๆผู้เล่าจบม.6 มาใหม่ๆก็เป็นหนุ่มน้อยหน้าใส แถมหำใหญ่ไม่ใช่เล่น เมื่อเข้ามาสู่อุดมศึกษาก็ต้องมีพี่รหัส แต่คณะของผู้เล่า นี่สิแปลก 4 ปีจึงจะมีการเปิดสอนสักหนึ่งครั้งในสาขานี้ คือบริหารทรัพยากรมนุษย์สรุปมีพี่รหัสก็ปี 3 แล้วแถมยังเล่าเรื่องอาถรรพ์ให้เรากลัว เพื่อที่จะรับน้องใหม่บริเวณโรงยิม สั่งอย่างกับเป็นทหาร เฟรชชี่ก็ต้องทำตามทั้งหมดมีทั้งหมด5ฐาน ทั้งอมไข่ ให้เพื่อนๆทาสีหน้าจนเละเทะจนด่านสุดท้าย น้องใหม่เยอะครับปีนี้จน6 โมงเย็นแล้วรุ่นพี่ก็บิ้วให้น่ากลัวเข้าไปอีกว่าวิทยาลัยของเราเป็นวิทยาลัยเปิดเรียกได้ว่า เป็นวิทยาลัยอกแตก เพราะมีถนน2เลนผ่าน ทางตัววิทยาลัยตลอด จึงมักมีอุบัติเหตุเพราะคนขับรถไม่ระวังตรงที่น้องอยู่นั่งอยู่แถวนี้นั่นแหละมีนักศึกษาเคยถูกรถชน ตายมาแล้ว3ศพ เพราะโค้งนี้นั่นแหละ วันนี้พี่จะทดสอบจิตใจของน้องๆว่ามีความอดทนและความกล้าหาญมั่นคงแค่ไหนโดยให้นั่งเงียบๆจ้องเทียนแล้วมองไปที่ทางโค้ง ว่าใครเห็นอะไรบ้าง โดยเข้าไปในโรงยิมทีมละ5คนกลุ่มละ2นาทีอ้อลืมบอกไปครับในโรงยิมพี่ก็บอกว่ามีนักศึกษาผู้หญิงอกหักแล้วแขวนคอในห้องน้ำของโรงยิมแล้วทำไมพี่ไม่เปิดไฟล่ะครับ เปิดไฟให้หน่อยได้ไหมครับ ให้เทียนมาได้แค่เล่มเดียว อ้าวพี่บอกแล้วว่า ทดสอบจิตใจความกล้าหาญของน้องๆไง ผมอยู่หมวดนอหนูนะเพราะเอาชื่อจริงมาแบ่งหมวดตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูก อยู่ก็เกือบท้ายแล้วครับแต่ผมสะกิดเพื่อนๆร่วมรุ่นเดียวกันในกลุ่มเดียวกันนอหนู คุยกันก่อนล่วงหน้าแล้วแหละว่าพี่เขาต้องแกล้งปลอมเป็นผีให้เราดูแน่ๆเพราะในโรงยิมกับทางโค้งมันก็ไม่ได้ห่างกันสักเท่าไหร่ ประมาณ15เมตรโดยประมาณ ส่วนใหญ่กลุ่มที่วิ่งกรีดตลาดแตกไม่ถึง1นาทีก็กลุ่มผู้หญิงนั่นแหละครับ แต่กลุ่มผู้ชายที่กลัวก็มีนะเพราะให้เรา นั่งรอที่สนามฟุตบอลห่างจากโรงยิม400เมตรไปทีละกลุ่ม จนถึงกลุ่มผม มีผู้หญิงหนึ่งคนครับ ผมก็บอกกับเพื่อนๆร่วมกลุ่มว่า พี่เขาต้องแกล้งและคุยกันไว้ล่วงหน้าแล้วแหละ จะต้องโดนผีหลอกแน่ๆ มีเทียนเพียงหนึ่งเล่ม เดินนำโดยผู้เล่าเอง ก้าวเท้าก้าวแรกเข้าไปในโรงยิม มองไปแวบแรก เจอแล้ว นั่งอยู่บนอัศจรรย์เลย เป็นผู้หญิงนั่งก้มหน้าเอาผมปิดหน้า ไปแล้วอีห่า วิ่งก่อนเลย บอกแล้วว่าผีปลอม ไอ้สามตัวเกาะแขนผมแน่นเลย ไหนมึงบอกว่ามึงไม่กลัวไง ไปเปิดหน้าต่าง ตรงทางโค้งแล้วเอาเทียนไปตั้ง จะได้ทำให้มันเสร็จๆจะได้กลับกัน และผมคิดนะ เดี๋ยวว่า ผีมันจะต้องโผล่มาที่หน้าต่างแน่ๆ ตรงที่ทางโค้งนั่นแหละ พอเปิดหน้าต่างปุ๊บ อ๋อ ไม่เจอครับ
Okay.
ในใจคิดนะ เดี๋ยวพี่ก็ต้องโผล่มาที่ทางโค้งแน่ๆ ไอ้สามตัวนั้นก็ยิ่งเกาะแน่นเข้าไปใหญ่ ที่เป็นร้อยตารางเมตรก็ไม่เสือกเกาะ และก็เห็นแล้วครับ เสื้อสีขาวสามตัว พี่สามคนยืนหันหลังให้ กูว่าแล้ว พี่ต้องมาแกล้งหลอก รู้แน่ๆ ฮีโช ผู้เล่าไม่เคยผ่าหมาออกจากปากหรอกครับ จนถึงปัจจุบันนี้ พี่ พี่ ยืนอยู่ทำไม ยุงไม่กัดเหรอ อ้าวแล้วพี่ที่นั่งอยู่บนอัศจรรย์น่ะ ไม่ลงมาล่ะ เดี๋ยวมืดยุงกัดนะ ผมว่าพอเถอะ ไอ้สามคน ทั้งดึงทั้งลังทั้งกระชากผู้เล่า พาออกจากนอกโรงยิม ทั้งที่ยังไม่ครบเวลา น้องเจออะไรบ้าง บอกพี่มา เพื่อนผู้หญิงที่วิ่งกรีดออกมาคนแรกนั่งดมยาดมอยู่ โอ้โถไหนบอกไม่กลัว ผมเฉยๆไม่ได้กลัวอะไรก็เลยบอกกับพี่ๆเขาไปว่าเห็นผู้หญิงนั่งอยู่บนอัศจรรย์หนึ่งคน แล้วทางโค้งก็มีพี่อีกสามคนตรงกลางเป็นผู้ชาย ที่เหลือเป็นผู้หญิง เฮ้ย น้อง พี่ที่เป็นประธานในการรับน้องเดินไปที่สนามฟุตบอลสั่งเลิกการรับน้องเฉยๆซะงั้น โธ่นึกว่าผู้เล่ากลัวเหรอรู้ทันรู้ทัน พอรุ่งขึ้น น้องน้อง พี่รหัสของผมเองครับ เห็นจริงๆหรือ เห็นสิพี่ เห็นกันทั้ง5คนนั่นแหละมันจะตาฝาดไปได้ยังไง น้องน้องทางโค้งน่ะเพื่อนเพื่อนพี่เองนะ แต่บนอัศจรรย์น่ะไม่ใช่นะ อ้าวแล้วใครล่ะ
เย็ดเปียด
เดี๋ยวเลิกเรียนน้องมาหาพี่ที่หอด้วยพี่เตรียมตำราไว้ที่หอพักไว้แล้วนะ เตรียมไว้ให้แล้วจะได้ไม่ต้องไปซื้อส่วนวิชาไหนที่ขาดก็ไปหาซื้อมาเพิ่มเติมเอาเองนะ ครับครับ ผมรับปาก พอเลิกเรียน ผมก็เดินเก้เก้กังกังไม่ค่อยอยากเดินเข้าซอยนี้เท่าไหร่ เพราะเด็กใหม่ด้วยครับและอีกอย่างซอยนี้ส่วนใหญ่เป็นหอพักสตรีล้วนครับ มีอยู่เพียง2หอเท่านั้นอ้าวลืมบอกไปซะงั้น พี่รหัสของผมเป็นผู้หญิงครับคนสุพรรณบุรี สวยด้วยน่ารักด้วยหุ่นแบบทุกสัดส่วนแม่ให้มาครบ และผมก็อายๆครับผู้หญิงเยอะ แถมหล่อเหลาแบบหุ่นตีโกอินเตอร์อย่างผมอีกอย่าง ไม่เคยเสียตัวให้กับหญิงใดมาก่อนด้วย จนจบม.6 มานี่แหละห้อง105พี่ครับพี่ครับ อ้าวเข้ามาก่อน นั่งกินข้าวกับพี่ก่อนสิ พี่ไปซื้อข้าวมาพอดีเลยกินสิกินก่อน อ่ะนี่ตำรา ครับครับครับ ผมก็อายๆนะครับไม่เคยเข้าห้องผู้หญิงมาก่อนเลย แถมยังซิงอีกต่างหาก มองแวบแรกผ่านไปที่กำแพง แขวนอยู่ตรงนั้นใจแป้วเลย พี่ไม่เก็บหน่อยล่ะครับกกน.กับยกทรง จ้ะจ้ะจ้ะขอโทษ ผมก้มหน้าอายๆครับ ผมหยิบตำราพี่พี่ผมกลับก่อนดีกว่าครับ แล้วรีบเดินออกจากห้องโดยไว โดยไม่กินข้าวมันแล้ว เป็นอย่างนี้บอกไม่ถูกเลยอ้าวรีบไปไหน ไปแล้วครับพี่
เย็ดเปียด
ประมายังบอกไม่ถูกครับวันที่2อีกแล้ว เจอพี่รหัสที่หน้าคณะเลย จะหลบก็หลบไม่ทันนี่ เมื่อวานรีบไปไหน เลิกเรียนมาหาพี่ที่ห้องด้วยมาช่วยพี่ ติดราวแขวนเสื้อที่กำแพงหน่อยนะ นี่พี่เป็นผู้หญิงนะแล้วเธอก็เป็นน้องรหัสของพี่ด้วย พี่รหัสสั่งน้องก็ต้องทำโอเค ผมเออครับแล้วก็ครับพี่ ในใจนะกลัว พี่รหัสจะปั้มครับ ไม่เคยด้วยได้แต่ดูวิดีโอมาตลอดของจริงบอกเลย กลัวครับ เดินก้มหน้างุดงุดงุดคุ้นคิดตลอดทางเอาไงดีว่ากู เขินก็เขินแต่เราเป็นผู้ชายนี่ยังไงก็ต้องช่วย พอไปถึงห้องพี่รหัสพี่รหัสเขาก็เปิดห้องไว้แล้ว ไม่ยากครับพอมีวิชาช่างมาจากโรงเรียนมัธยมติดตัวบ้าง เจาะปูนติดราวอลูมิเนียมพักเดียวก็เสร็จ พอเสร็จผมก็มานั่งกับผืนเก็บของ อุปกรณ์ต่างๆทั้งหลาย พอดีกับพี่ก็ซื้อน้ำเปล่าและสปาย
Okay.
แต่ผมไม่กินนะ เพราะเข็ดตั้งแต่ภาคที่แล้วว่าเพราะอะไร
Okay.
พี่เขาซื้อมา3 ขวด กินคนเดียวเพราะผมบอกพี่เขาว่าไม่ดื่มได้แต่ดื่มน้ำเปล่าอย่างเดียว พอหมดผมเห็นว่าเย็นมากแล้วเดี๋ยวรถเมล์จะหมด อีกอย่างหอพี่เขาก็ปิด 2 ทุ่ม งั้นผมกลับละครับพี่เดี๋ยวสิ นี่ พี่รหัสสั่งนะ พี่รหัสแกเล่นกระโดดมานั่งทับตักผมครับ ไม่ให้ผมไปไหนเลยพี่ผมว่าพี่น่าจะเมามากแล้วนะไม่เมาแค่นี้จิบจิบกลัวผู้หญิงหรือไง น้องรหัสหล่อๆอย่างนี้ มีแฟนหรือเปล่ายังครับอ้อ ก็ไม่เคยสินะ ผมว่าพี่เมาแล้วนะผมกลับดีกว่า เดี๋ยวหอปิดผมแย่นะครับกลัวอะไรกลัวพี่หรือไก่อ่อนหรือเปล่าไม่กล้าละสิฮิโช
เพื่อนกูโมโหใช่ไหม
เท่านั้นล่ะครับเลือดขึ้นหน้าเอาไงเอากัน ดูวิดีโอมาก็ไม่ใช่น้อยลุยเลยดีกว่า บอกเลยครับเดี๋ยวจะเรทเอ็กมากไปกว่านี้
เย็ดเปียด
บ้านเบิร์นไม่ต้องกลับมาแล้ว กว่าจะออกมาจากหอหญิงได้ก็9 โมงเช้า หลบเจ้าของหออยู่ในตู้เสื้อผ้า แล้วก็ต้องฟลอมมาอยู่ข้างนอกนะครับ ว่ามาหาพี่รหัส เดินออกมาใจเต้นโคมคามอย่างบอกไม่ถูก จนพี่รหัสสุดสวยไปฝึกงานเรียนจบนั่นแหละครับ
ตะเตืองใจ
เธอก็กลับจังหวัดของเธออ้อ เธอมีแฟนอยู่แล้วนะที่จังหวัด
เย็ดเปียด
สุพรรณนะผมเพิ่งมารู้ตอนหลังหลังจากกินตับพี่เขาเรียบร้อยไปแล้ว
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
และก็พอดีเฮิร์ตเฮิร์ตก็ได้มาเจอกับน้องตดสุดที่รักนี่แหละ ที่มาดามหัวใจน้อยๆดวงนี้